สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปดีๆจาก JSR Group กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีชุดอุปกรณ์เชื่อมต่อสัญญาณ เพื่อส่งข้อมูลการวัดแบบไร้สาย หรือ U-WAVE จาก Mitutoyo ค่ะ U-WAVE คืออุปกรณ์ที่ช่วยสนับสนุนการส่งผ่านข้อมูลการวัดจากเครื่องมือ เข้าสู่คอมพิวเตอร์แบบไร้สาย อุปกรณ์จะประกอบด้วย 2 ส่วนคือ 1. Transmitter Unit หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า UFT ทำหน้าที่ในการส่งค่าการวัดจากเครื่องมือไปที่ตัวรับสัญญาณ ซึ่ง UFT นั้นมีด้วยกัน 2 ลักษณะค่ะ แบบแรกจะเป็น UFT แบบปกติ ซึ่งประกอบด้วย UFT และชุด Connecting Unit แยกกัน โดยชุด Connecting Unit นั้นจะแยกใช้ตามประเภทของเครื่องมือแต่ละแบบ ส่วนที่ 2 จะเรียกว่า UF-Fit ซึ่งแบบนี้ตัว UFT กับ Connecting Unit จะถูกออกแบบมาเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งในเวอร์ชันนี้จะสนับสนุนเครื่องมือใน 2 กลุ่ม คือ Micrometer และ Caliper เท่านั้นค่ะ 2. Receiver Unit หรือเรียกง่ายๆว่า UFR ทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจากตัว UFT แล้วนำส่งเข้าคอมพิวเตอร์ ตัวอุปกรณ์จะติดตั้งโดยตรงเข้าได้กับทั้ง PC และโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักค่ะ จุดเด่นของ UF-Fit นะคะ 1. ติดตั้งได้ง่าย 2. ตัวอุปกรณ์ถูกออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับเครื่องมือได้สะดวก 3. การใช้งานเป็นการส่งสัญญาณผ่านไวเลส ค่าการวัดจะถูกส่งสัญญาณเข้าสู่ Spreadsheet แบบอัตโนมัติ พร้อมคำสั่ง Enter 4. ค่าการวัดที่รับสัญญาณได้เรียบร้อย จะถูกยืนยันด้วยสัญญาณไฟ LED หรือเสียงบัซเซอร์ที่ตัวอุปกรณ์ 5. ช่วงระยะของการส่งสัญญาณทำได้ถึง 20 เมตร ในพื้นที่โล่ง ทำให้การทำงานในพื้นที่สามารถยืดหยุ่นต่อสภาพแวดล้อมที่มีข้อจำกัดเรื่องสาย 6. ตัว UFR สามารถรองรับอุปกรณ์ได้ถึง 100 ยูนิต 7. ช่วยให้การบันทึกค่าการวัดลดความผิดพลาดและประหยัดเวลา ถ้าสนใจสินค้าสามารถสอบถามได้ตามที่อยู่และเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามคลิปดีๆจาก JSR Group ได้ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ